พีพีไปเก็ตงานวันนี้เลย
ค่ะงานเรเนาะเป็นยังไงเอ่ย
เป็นไงบ้าง กับเลสเซกงานวันนี้กับเลสเซก
อะไรนะครับ ก็
ก็ที่จริงรู้สึกดีใจครับผมที่ที่ได้ร่วมงานกับทาง Lay's เพราะพวกเราร่วมกันมาหลายแคมเปญแล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็แคมเปญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาร่วมงานด้วยครับกับ Lay's Stax ด้วย แล้วก็เป็นอีเวนต์ on ground แบบในรอบหลาย ๆ ปีของพวกเราเหมือนกันก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
อย่างวันนี้มีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะมีกิจกรรมเป็นร้องเพลงนะครับผมมี taste challenge ด้วยก็คือตัว test กันว่า มันฝรั่ง A กับ B เนี่ยอันไหนอร่อยกว่ากัน ซึ่งก็ผลสรุปออกมาแล้วว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือของ Lay's จะอร่อยกว่าแน่นอนครับผมก็อีกอันนึงก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า หกสิบสอง ครับ ของ ของ sour cream และหัวหอมครับ
อย่างวันนี้เรียกว่าไม่ได้เจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้นานมากแล้วเนาะ
จริงนานมาก เพราะว่าอย่าง อย่าง Taste Challenge ปีที่แล้วก็จะจัดเป็นไลฟ์ในสตูดิโอ อะไรเงี้ยครับ ปีนี้ก็ได้มาเจอทุกคนตรง ตรงนี้เลย แล้วก็อย่างที่พีพีบอกเลย คือเหมือนกับว่าบรรยากาศของการเหมือนกับว่ามาอีเวนท์ที่เป็นงานเปิดแบบเนี้ย จริง สอง ปีจริงๆนะครับที่แบบไม่ได้มางานแล้วแบบมีโอกาสได้เจอคนแบบ โห ขนาดนี้แบบ
เราคนก็แบบเยอะมาก
สนุกแล้วก็มีความสุขมากดีใจที่แบบยัง ยังมีโอกาสได้แบบเจอทุกคนแบบนี้อีกเลย
วันนี้ทำเอาแฟนคลับมารอตั้งแต่เช้ามืดเลยเออเป็นไงบ้างความรู้สึกเราเหมือนแฟนคลับเขาอยากจะเจอเรามากแล้วก็มารอกันแบบตั้งแต่เช้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ๆดีใจเนาะ
ดี ดีใจดีใจเพราะว่า
แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบ ครับผม
มันเหมือน มันเหมือนจริงๆเรา เราไม่ได้เจอกันแบบ แบบนี้นานมากๆ เราก็ไม่รู้ว่าเหมือนแต่ละคนแบบบางคนอย่างเงี้ยเราเคยเจอเมื่อแบบตอนนั้นเขามาวันนี้เขาก็มาอีก เราก็เหมือนว่าดีใจที่เฮ้ยดีใจที่บรรยากาศเก่าๆเรามีโอกาสได้มาเจอกันมีโอกาสได้มาเหมือนมอบความสุขด้วยกันแบบนี้อีกอะไรเงี้ยครับแบบ happy มากครับ
สร้างบรรยากาศสกายวอล์กแตกไปเลยเนาะ
ก็ที่จริงก็ดีใจดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวแฟนๆทุกคนด้วยที่ที่แบบ support เรามากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงมันตื้นตันตื้นตันที่แบบแฟนๆแบบ มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ
ฝากฝากฝาก
อยากให้ฝากฝากหน่อย
ฝากเลสแต็กหน่อยค่ะ
ครับก็ถ้าเกิดว่าใคร อีเวนต์นี้มันอยู่
วันนี้เหรอคะวันนี้วันที่วันที่สาม
ไม่ไม่ใช่หมายถึงอันเนี้ยอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่
อ๋อมีแค่วันนี้วันเดียวอ่า
นี่ก็เดียวเดียว
มีสองสามมีสองสาม
โอเค ได้ก็ ก็ยังไงใครที่อ่า ยังไม่เคยทานเลย์แต่ก็ลองไปซื้อ challenge กับตัวเองลองกินดูก็ได้นะครับลองมาซื้อทานดูหรือว่าเลทุกๆทุกๆแบบเลยนะครับผม
อ่ะโอเคนะ
ได้ไหมฮะ โอเค
อันที่ขอย้อนกลับไปนิดนึงวันรับปริญญาของขวัญของเรา
ครับ
อ่ะเป็นไงทำไมถึงมอบสร้อยให้พีพี
อ้าว มอบสร้อยให้เหรอ
สร้อย
อ่า
ของใจ
เออ
อ่า
ก็อ่า ก็จริงๆเรารู้สึกว่าหมายถึงว่าวันวันรับปริญญาเขาเขาเหมือนกับว่ารับปริญญาครั้งเดียวอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเราเคยคุยกันตั้งแต่ตอนที่เอ่อเขายังไม่เข้ามหาลัยอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเราแบบรอดูวันที่เขาเหมือนกับว่า
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จใส่ชุดครุยอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพอพอวันที่เขาแบบทำสำเร็จแล้วเราก็แบบดีใจอะไรเงี้ยดีใจแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะ ทำให้เป็นทำให้ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรเงี้ย
ทำไมถึงเลือกเป็นสร้อยล่ะคะ
ก็ เขาเขาชอบเขาชอบครับเขาจะชอบ
เธอรู้เหรอ
เออ
เอ
ฮะ
เอ
เออ
อ
อ
ถามแทนพี่เหมือนกัน
ไม่ชอบเหรอ
ฮะ
เออเขายังไม่
เรารู้ได้ยังไงว่าเขาถึงชอบรุ่นนี้
เรารู้ได้ไงว่าว่าเป็นเป็นคนชอบสร้อย
เออเขาเขาจะชอบแซวเกี่ยวกับแบบเฮ้ยซื้อแหวนซื้อสร้อยอะไรแบบมีเพชรอะไรของเขาอะไรเงี้ย
เราก็ต้องมีการหินหินกันบ้างว่าแบบว่าเอ้ยเนี้ยมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้มีแล้วอะไรเงี้ยก็จะแบบมีมีพี่ๆคอยช่วยเช็คว่าเฮ้ยอันนี้เขาจะชอบไหมอันนี้เขาแบบมีหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ไปแอบสืบมานานไหมว่าอะไรแบบไหนที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็จริงๆก็ก็คิดคิดมาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ดูดูในเน็ตอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยตัวไหนดีอันไหนแบบสวยแล้วก็เหมือนกับว่าโทรไปบอกเขาก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปดูอะไรเงี้ย
อ่ามันมีความพิเศษยังไงสร้อยเส้นนี้พี่
ก็มันเป็นมันเป็นอ่าสร้อยที่เป็นเป็นแหวนสองวง
อ่าเออ
คล้องกัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ชอบใช่ไหมเขาชอบอะ sense มันบอกครับ sense มันบอก
มันมันสามารถสลักข้อความอะไรไว้ด้วยไหมที่แบบ
จริงๆสักไว้ที่กล่องครับสลักไว้ที่กล่องว่า
อ่า
พี พี Grid จริงๆจะเขียนว่า พี พี Grid graduation แต่ว่ามันยาวไปครับ
เหมือนรุ่นนั้นนะมันแหวนมันเล็กไงครับผมแต่ถ้าเป็นแหวนอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะสลักได้
เป็นยังไงคะคนรับพอรู้ว่าแบบเอ้ยเปิดมาเราได้เป็นสร้อยเส้นนี้
ที่จริงเรื่องของพี่ว่ามันมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยพี่รู้สึกแค่แค่ว่าเขามาร่วมแสดงความยินดีกับเราเราก็ดีใจแล้วด้วยของก็ถือเป็น extra ละกันที่แบบเขาให้มาแต่เราก็เขาก็ซื้อถูกใจเราอยู่แล้ว
เป็นไงมีมีเป็นพอเห็นความสำเร็จของเขาเหมือนเราเจอกันแต่สมัยมัธยมเนอะคือมาวันหนึ่งเราเดินทางมาด้วยกันเรื่อยๆจนทุกอย่างเขาประสบความสำเร็จในทุกๆด้านแล้วทั้งเรื่องการเรียนทั้งเรื่องเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีดีใจแล้วก็แล้วก็ภูมิใจแหละครับเพราะว่า อย่างอย่างเรื่องเรียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเราเราเคยคุยกันตั้งแต่เราแบบยังยังไม่ได้เข้ามาทำงานตรงนี้เลยอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบยังไม่ได้ถ่ายรักสุดใจยังไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเราเห็นเขาเขาเขาเข้าเรียนเขาเข้ามหาลัยจนเขาเข้าไปเรียนแล้วเขาเหมือนกับว่าเคยมาบ่นกับเราว่าเฮ้ย เขาเหนื่อยเขาเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเราก็ให้กำลังใจอะไรเงี้ยแต่เขาเขาก็สู้เขาก็สู้ครับ
ก็จะมีช่วงที่แบบ เรารู้สึกว่าแบบเออเหมือนว่าแบบทำไมมันเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแบบบางตัวเราอาจจะไม่ถนัดเรียนวิชานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ที่จริงตอนสอบเข้ามหาลัยเขาเป็นคนติวให้พี่
จนแบบพอเราเห็นเขาแบบประสบความสำเร็จแล้ว เห็นคนแบบรักเขาเยอะๆเห็นคนแบบมาแสดงความยินดีกับเขาเยอะเราก็ ก็ดีใจมากครับดีใจมาก
เขาเคยเขาเคยช่วยเราเรื่องเรียนบ้างไหมพีพีมันมันในมันในแต่ละ
ก็ ช่วยเสมอครับผมพี่กิ้นเขาก็ช่วยเสมอแบบเวเวลาแบบบางวิชาเราเราไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยอย่างวิชาพวกเอ่อบัญชีพวกแบบ accounting อะไรอย่างเงี้ยที่พี่ไม่ถนัดพี่ก็จะให้เขามาดูช่วยดูเพราะว่าเขาเรียนบัญชีอยู่แล้ว
เรื่องงานบ้าง
ก็ช่วยช่วยได้เท่าที่ช่วยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเขาจะเรียนโตกว่าผมปีหนึ่งอะไรเงี้ยบางอันที่เขาเรียนผมก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่เรียนไม่ถึงอะไรเงี้ยก็หาครูอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทีมพันดาวมาแล้ว
เรื่องผลงานนิดนึงมีเมื่อกี้เปิดมาบนเวทีแล้วว่าจะมีงานเพลงด้วยกัน
ก็ใช่ครับจริงๆเดี๋ยวเราจะมีอ่าเป็น music marketing ของเราสองคนกับกับทางเลสแล้วก็จะมี
กับเลส
อ่า
อ่าเป็นเป็นศิลปินอีกอีกอีก
กลุ่มหนึ่ง
อีก unit หนึ่งแล้วกันอีก unit หนึ่งมามาร่วมแจม
อืม
ในทำโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้จะได้เห็นเมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็น่าจะประมาณเดือนหน้าหรือเดือนนี้เดือนหน้าเลยครับไม่ไม่เกินเดือนสองเดือนเนี่ยครับน่าน่าจะได้เห็น
ครับผมไทม์ไลน์ชัวร์ๆเดี๋ยวรอติดตามในเพจของ Lay's Thailand ก็ได้
อ่ะถามถึงแฟนคลับบ้างเห็นตอนนี้มีแท่งไฟด้วย
ใช่ครับ
ครับ ก็ยังซื้อกันอยู่ได้นี่ครับใช่ไหม
อ่า
ที่จริงขายขายอยู่ในเอ่อเว็บไซต์ของทางนาดาวบางกอกครับผมแบบไปติดตามรายละเอียดได้ที่ทางนาดาวบางกอกได้เลย
เป็นยังไงบ้างคะรู้
เราเราช่วยออกแบบไปแท่งไฟนี้
ก็จริงๆอ่าพี่ทางพี่ๆผู้ใหญ่เขาก็ให้โอกาสเราได้เหมือนกับว่า ใส่ความเป็นตัวตนเราลงไปในแท่งไฟอะไรเงี้ยว่าอ่าภาพภาพความเป็นศิลปินของเรามันมันเป็นเป็นแบบไหน แล้วก็ตัวตัวจ๋าใช่ครับสองอันนี้แบบ
อันซ้ายจะของบิวกิ้นนะครับขวา
ใช่ตัวตนของเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยบวกกับว่าจริงๆแท่งไฟอันเนี้ยอ่าดีไซน์แล้วก็ผลิตชิปมาจากเกาหลีด้วยครับร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็นทีมที่ทำให้กับอ่าศิลปินหลายๆท่านในในเกาหลีด้วยเลย
ในเกาหลี
วันนี้ก็มีคนมาโบกกัน
ใช
บ้าง่แล้ว
ดีใจมากครับ
ใช่
โอเคเขาได้เขาแล้ว
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
อ่ะน้องๆ insert ก่อนลูก
ขอบคุณพี่หนุ่มขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ